มาดูของสัปดาห์ 3 จริงๆนะคะ ของสัปดาห์ 3 ก็จะเป็นเรื่องนี้ค่ะ เรื่องสารและสมบัติของสาร สารและสมบัติของสาร เดี๋ยวครูจะสอบอีกทีในสัปดาห์ที่ 3 นะคะ ครูแบ่งสอบเป็น 2 เรื่อง คือเรื่องวัสดุก่อน แล้วค่อยสอบเรื่องสารและสมบัติของสารเนาะ แล้วก็ในสัปดาห์ที่ 4 ครูจะขึ้นเรื่องใหม่เลย เพื่ออีกสัปดาห์หนึ่งเปิดเทอมเราจะได้ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเรียนไม่ทันนะลูก สารและสมบัติของสารดูแบบฝึกหัดมันให้เราทำอะไรบ้าง หนูสามารถเอาจากในตัวชีตมาเติมได้เลย สารคืออะไร สสารคืออะไร สสารคืออะไรคะ เราเรียนไปแล้ว ครูยกตัวอย่าง ถ้าเป็นสารครูยกตัวอย่างการทำขนมเค้กจำได้ไหมคะ ที่ยกตัวอย่างถามมุกว่าเราทำขนมเค้กเราใช้อะไรบ้างทำกับข้าวทอดไข่เจียวใช่ไหม เราใช้อะไรในการทอดไข่เจียวบ้าง ถ้าเรารู้องค์ประกอบของมันทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เราจะเรียกมันว่าสาร แต่สสารคือสิ่งที่มีมวลต้องการที่อยู่และก็สัมผัสได้ เราเรียกว่าสสารถูกไหมคะ เติมไปเองนะคะ ส่วนสารคืออะไร สารคือสิ่งที่เราทราบ คือสสารเนี่ยแหละค่ะ ที่เราทราบคุณสมบัติมันเรียบร้อยแล้ว สารมี 3 สถานะ ได้แก่ solid ในที่นี้คืออะไรคะ ความหมาย อันนี้ภาษาอังกฤษ ความหมายภาษาไทยคือของแข็งนะคะ ส่วน liquid คืออะไร แก๊สคืออะไร ทีนี้อันนี้ค่ะ แน่นอนครูต้องเอาออกข้อสอบแน่นอนนะคะ จงวาดอนุภาคของสารทั้ง 3 ชนิด ทั้ง 3 สถานะ โดยให้อีก้อนกลมๆนี้แทนอนุภาค จำได้ไหมคะ ถ้าเกิดเป็นของแข็งครูให้ทำมือกำปั้นหลวมๆชิดติดกันแน่น อนุภาคชิดติดกันแน่น ดังนั้นก้อนกลมๆนี้แน่นเลย แต่ถ้าเป็นของเหลวอนุภาคห่างกันนิดนึง แต่ถ้าเป็นแก๊สอนุภาคฟุ้งกระจายห่างกันเยอะๆเลย วาดใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ วาดก้อนกลมๆใส่เข้าไป ถูกไหมคะ ไม่รู้วาดไงเนี่ยครูวาดมั่ว เอาเป็นวาดเป็นก้อนกลมๆ ไม่ใช่วาดตามครูเนอะ ก้อนกลมๆวาดไงลบดีกว่า เดี๋ยวมันหาว่าก็ครูวาดมาอย่างนี้ ลบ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  วาดยังไงล่ะคะ ก้อนกลมๆอ่ะ ก็วาดอย่างนี้ใช่ไหม ของแข็ง อนุภาคเรียงชิดติดกันแน่น แต่ก็วาดให้ครบ ของเหลวเป็นไง แก๊สเป็นไง ยกตัวอย่างสารทั้ง 3 สถานะมา 5 ตัวอย่างนะคะ ของแข็งมีอะไรบ้าง ของเหลวมีอะไรบ้าง แก๊สมีอะไรบ้าง สมบัติของสาร ของแข็ง จำได้ไหม รูปร่างและปริมาตรคงที่ เมื่อหย่อนก้อนหินลงไปในน้ำจะเกิดอะไร ก้อนหินจะหดตัวไหม หรือขนาดเท่าเดิม ก้อนหินต้องการที่อยู่หรือไม่ ดูได้อย่างไร ก้อนหินต้องการที่อยู่ไหมอะ ถ้าสารที่มันต้องการที่อยู่ มันก็สามารถ ถ้ามันไม่ต้องการที่อยู่ มันก็จะ เคลื่อนที่เคลื่อนตัวไปมา ดังนั้นก้อนหินเวลาใส่ในน้ำมันเคลื่อนที่ไหมล่ะ เมื่อหย่อนก้อนหินลงไปในน้ำรูปร่างของก้อนหินจะต่างไปจากเดิมไหม หมายความว่าตอนแรกก้อนหินเป็นแบบนี้ หย่อนลงไปในน้ำก้อนหินจะเล็กลง ก้อนหินจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า ก้อนหินมีมวลหรือไม่รู้ได้อย่างไร ก้อนหินมีมวลไหมคะ การหามวลได้เราต้องเอามันไปชั่งถูกไหมคะ แล้วก้อนหินมันสามารถชั่งได้ไหมล่ะคะ มวลมีหน่วยเป็นอะไรนะ กิโลกรัมถูกไหม มันมีหน่วยเป็นกิโลกรัมดังนั้นเวลาไปชั่ง มันได้ตัวกิโลกรัมออกมาไหม ต่อไปอันที่สองปริมาตร ปริมาตรคือปริมาณที่บ่งบอกว่าพื้นที่นั้นถูกครอบครองโดยวัสดุมากน้อยเพียงไหน ปริมาตรอย่างเช่นค่ะเคยดูขวดน้ำไหมคะ ขวดน้ำนี้บรรจุได้ 150 มิลลิลิตร แบบนี้คือปริมาตร อันนี้หนูลงไปหาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ สรุปสมบัติของของแข็ง ของแข็งเป็นไงคะ รูปร่างปริมาตรคงที่ อนุภาคเรียงชิดติดกันแน่น ถูกไหม ประมาณนี้ ใส่เข้าไปได้เลย ส่วนของเหลว ของเหลวเป็นยังไงคะ ของเหลวยกตัวอย่างของเหลว ของเหลว ปัจจุบันคิดว่าขวดพลาสติก กับขวดพลาสติกบรรจุน้ำมีนักเรียนคิดว่าขวดพลาสติกกับขวดบรรจุน้ำมีมวลหรือไม่ คิดว่ายังไงคะ ขวดพลาสติกเปล่าๆ เอาไปชั่ง มีน้ำหนัก ไอ้โทษมีมวลไหม ขวดพลาสติกบรรจุน้ำเอาไปชั่ง มีมวลไหม แล้วขวดไหนมีมวลมากกว่ากัน ถ้ารินน้ำยาล้างจานลงในแก้วบรรจุน้ำสิ่งใดจะเกิดขึ้น แก้วบรรจุน้ำอันนี้ง่ายนะลูกคิดเอาเองสิเอาน้ำยาล้างจานเทไปอะ ปริมาณน้ำก่อนและหลังรินน้ำยาล้างจานจะเป็นยังไง เวลาเราเท อะไรก็ตามใส่ลงไปปริมาณน้ำมันจะเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงล่ะ ถูกไหม ระดับน้ำที่สูงขึ้นภายในน้ำเมื่อรินน้ำยาล้างจานลงไปเป็นเพราะอะไรล่ะ เราเอาน้ำอีกชนิดเทลงไป เพิ่มขึ้น ถูกไหม มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ เพราะมันมีน้ำของเดิมอยู่ถูกไหมอ่ะ เทเข้าไปมันก็ มีปริมาตรเพิ่มขึ้น น้ำยาล้างจานต้องการที่อยู่หรือเปล่า เนี่ยแหละ ความหมายของการต้องการที่อยู่ พอเราเทเข้าไปมันมีปริมาตรเพิ่มขึ้น มันก็ต้องการที่อยู่ถูกไหม ถ้ามันไม่ต้องการที่อยู่ เทเข้าไปมันก็อยู่เท่าเดิมอ่ะ มันอยากจะออก มันอยากจะเคลื่อนที่ออกไป เขาบอกว่า เมื่อเทน้ำเดี๋ยวค่อยดูรูปนี้นะ เมื่อเทน้ำจากบีเกอร์หนึ่งไปยังอีกบีเกอร์หนึ่งปริมาตรน้ำในบีเกอร์แต่ละใบเหมือนกันหรือเปล่า บีเกอร์หนึ่งไปยังอีกบีเกอร์หนึ่งปริมาตรน้ำเดิม 40 เทไปใส่อีกบีเกอร์หนึ่งจะลดเหลือ 30 ไหมหรือจะเท่า 40 เท่าเดิม ปริมาตรของสีน้ำเปลี่ยนแปลงไปได้หรือเปล่า หมายความว่าถ้าเราเอาน้ำสีเทลงไปใส่แก้ว 20 ลิตร เทใส่ขวด ก็ต้องมีปริมาตร 20 ลิตรเท่าเดิม ถูกไหม เพราะว่าของเหลวปริมาตรคงที่แต่รูปร่างมันไม่คงที่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะ ถูกไหมคะ ทีนี้สรุปสมบัติของของเหลวใส่ลงไปเลยนะลูก เมื่อเอียงแบบจำลองในลักษณะต่างๆ ก็มาคืออันนี้ เขาบอกว่าเอาน้ำเฮลบูบอยเทลงไปในแบบนี้ ระบายสีแสดงรูปร่างของน้ำในภาชนะก่อนนะ เราเทเข้าไปอย่างเช่นครูบอกว่ามันอาจจะอยู่ประมาณนี้ มันตั้งตรงนี่ มันน่าจะเท่ากันนะ เทไปเท่ากัน เธอเทให้มันเท่ากัน เธอก็ระบายเข้าไป สีอะไรก็ว่าไป เฮลบูบอย มันต้องเป็นสีอะไรล่ะ แล้วแต่เธอ แล้วเธอเอียงอะ เธอเอียง จากตั้งตรง จากตอนแรกครูยกตัวอย่าง จากตอนแรกมันตั้งตรง เธอเอียงภาชนะ มันก็ต้องเอียงตามไปด้วย ถูกไหม เอียงไปทางไหน มันก็เอียงไปทางนั้น เบ้ไปทางไหน มันก็ต้องเบ้ตามไปทางนั้น เพราะฉะนั้นนี้ระบายเองนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นแก๊สล่ะคะ อากาศมีมวลหรือเปล่าคะ ชั่งน้ำหนักได้ไหม อากาศมีมวลไหม มีใช่ไหมคะ เช่น ถ้าเราเอา คานมา อันนี้ เป็นลูกโป่งฟีบๆเลย กับอันนี้เป็นลูกโป่งอันใหญ่มหึมา ถ้าเราเอามาเล่นกระดานหกไม้กระดาน ฝั่งไหนจะต่ำ ฝั่งไหนจะสูงคะ มันก็ต้องเอียงมาทางนี้ ถูกไหม เอียงมาเลยแหละ ลูกโป่งหนักๆเดี๋ยวจม เหมือนคนน้ำหนักเยอะๆจม ส่วนคนน้ำหนักน้อยๆก็ลอย ดังนั้นมันมีมวลไหมล่ะคะ มี รู้ได้ไง ก็ใช้การชั่งนี่แหละค่ะ เมื่อบีบลูกโป่งที่บรรจุอากาศในแก้วที่มีน้ำเต็มแก้วจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ลองคิดดูดิ เอาลูกโป่ง ไปใส่ในแก้วบีบปึ๊บอากาศเข้าไปก็จะมีเป็นไงคะ ฟองผุดๆๆๆออกมา ถูกไหม เมื่อเราเป่า อันนี้น่าจะเป็นคำว่าลมนะลูก ไม่ใช่ลง ลม เข้าไปในถุงยาง ลูกโป่ง อากาศที่เป่าเข้าไปจะมีรูปร่างแบบไหน เป่าลูกโป่ง เป่าลมเข้าไปในนี้ รูปร่างจะเป็นแบบไหน เป่าลูกโป่งทิ้งไว้1คืน กลับมาดูปริมาตรลูกโป่งจะเท่าเดิมหรือเปล่า ลูกโป่งจะฟีบลงไหม สรุปสมบัติของสารทั้ง3สถานะ ของแข็งเป็นยังไง มีมวลไหม มีมวลไหมคะ ของแข็ง มีมวลต้องการที่อยู่ ของเหลวล่ะ มีมวลต้องการที่อยู่ แก๊สล่ะ ต้องการที่อยู่ไหม ก็ต้องการที่อยู่หมดเลยนั่นแหละค่ะ ปริมาตรของแข็งเป็นยังไงคะ การหยิบจับในที่นี้แล้วคือสามารถหยิบขึ้นมาได้ไหมอ่ะ ของแข็งหยิบได้ไหมอ่ะ หยิบได้ ของเหลว เราหยิบน้ำขึ้นมา เอากรรไกรตัดน้ำได้ไหมคะ หยิบน้ำขึ้นมา หยิบคือหยิบเป็นเม็ดๆเลยนะคะ หยิบได้ไหมคะ ไม่ได้ แก๊สหยิบได้ไหม ก็ไม่ได้ ปริมาตรของแข็งรูปร่างและปริมาตรเป็นไงคะ คงที่ ของเหลวปริมาตรคงที่แต่รูปร่างไม่คงที่ แก๊สนี่ไม่คงที่ทั้งสองอันเลย อันนี้เฉลยแล้วนะ ถ้าใครยังผิดมาอีกนะ ตีเลยนะคะ อันนี้อันสุดท้ายแล้วลองทำเอง A ปริมาตรคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างภาชนะจะต้องเป็นสถานะอะไร B ปริมาตรไม่คงที่รูปร่างเปลี่ยนแปลงรูปร่าง C ปริมาตรคงที่ เปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะ คิดดูเขาถามว่าอะไรเป็นของแข็ง ของเหลวและแก๊ส นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเป็นของแข็งของเหลวและแก๊ส ของแข็ง1รูปร่างและปริมาตรคงที่ ถูกไหมคะ อนุภาคเรียงชิดติดกันแน่น ถ้าเป็นของแข็งยกตัวอย่างเช่นไม้ เหล็ก ก้อนหิน ทีวี โทรทัศน์ ตู้เย็นเป็นของแข็งหยิบจับได้ แต่ถ้าเป็นของแข็งของเหลวรูปร่างไม่คงที่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะ ถูกไหมคะ ปริมาตรคงที่มีปริมาตร 20 เทใส่ถังที่มันเยอะๆ ก็ยังไม่ล้นถังก็ยัง 20 เท่าเดิม อนุภาคห่างกัน ถ้าเป็นแก๊สรูปร่างและปริมาตรไม่คงที่เปลี่ยนแปลงไปตามลูกโป่ง ลูกโป่งจะเป็นแบบไหน เป่าลมใส่ถุงมือยางก็มีรูปร่างตามถุงมือยาง ลูกโป่งตั้งทิ้งเอาไว้คืนนึงกลับมามันก็แฟบใช่ไหมคะ ปริมาตรไม่เท่าเดิม อนุภาคห่างฟุ้งกระจายสามารถกดอัดขยายได้ อันนี้สำคัญเลย มีแค่นี้ค่ะ เรื่องสถานะของสาร ถ้าจำหลักๆได้ ลองอ่านทบทวนในชีต ทบทวนได้ก็สามารถทำแบบฝึกหัดในสัปดาห์ที่3ได้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับสัปดาห์ที่3เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนสัปดาห์ที่3เนี่ยเดี๋ยวจะมีการทำแบบทดสอบ นะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่4จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ดังนั้นใครไม่เข้าใจรีบทักมาถามได้เลยในแบบฝึกหัดสัปดาห์ที่3 โอเคค่ะ